ผมแลกกล่องเจ็ดบาป ผมต้องใส่ปีกลาดก่อน ซึ่งมันจะได้ไม่ต้องออกซ้ำ เพราะว่าผมได้ปีกลาดมาสองปีกแล้วนะ คือผมช้ำใจมาก ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม เทลรันเนอร์ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเปิดกล่องการันตี สาม เอส ซึ่งผมจะบอกว่ากิจกรรมเนี้ยมันแจก สาม เอส ฟรี สอง ชิ้น ชิ้นแรกก็ให้เราทำ quest กิจกรรมให้ครบ สิบ วันนะมันได้ quest ละ หนึ่ง ชิ้นใช่ไหมวันหนึ่งทำได้แค่ ห้า quest สิบ วันก็ ห้าสิบ ชิ้น แล้วก็นำมาแลกกล่องบาป เจ็ด ประการ ซึ่งมันจะใช้คู่มือการสร้างกล่อง หนึ่ง ชิ้นจะแจกให้ทุก ไอ ดี ไอ ดี ละ หนึ่ง ชิ้น กิจกรรมนี้ ซึ่งเราแลกกล่องมาแล้วมันจะการันตี สาม เอส ชิ้นใดชิ้นหนึ่ง หนึ่งในเจ็ดชิ้นนี้ ซึ่งผมมีปีกลาดแล้วนะครับ แล้วชิ้นที่สองที่ผมหมายถึงก็คือเราจะต้องเก็บลูกแก้ววิญญาณทั้งเจ็ดสี นี่ เราต้องเก็บลูกแก้วทั้งเจ็ดสี ซึ่งสีเหลืองได้มาจาก quest ในสวนวิธีหานะ แล้วก็สีฟ้านี่จะได้มาจากการตกปลา แล้วก็ลูกแก้วที่เหลือก็ drop ตามประตูต่างๆ ทั้งสี่บาน ซึ่งประตูบานที่สองจะ drop โทสะกับริษยา ถ้าจำไม่ผิดนะ ประตูหนึ่งจะ drop ตะกะมา ประตูสามก็ไม่แน่ใจว่า drop ยโสหรือโลภะโลภอะไร ไม่แน่ใจว่าจะ drop สีไหน แต่ที่แน่ๆคือ ผมแลกกล่องเจ็ดบาป ผมต้องใส่ปีกลาดก่อน ปีกลาส ซึ่งมันจะได้ไม่ต้องออกซ้ำ เพราะว่าผมได้ปีกลาสมาสองปีกแล้วนะ คือผมช้ำใจมาก